สกรระดับตำบลขึ่ง ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน ดังนี้ สกรระดับตำบลขึ่ง สังกัด สกรระดับอำเภอเวียงสา ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของ นางบุษรา เขื่อนแก้ว ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเวียงสา นางสาวนันทนา เทนุรักษ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ ด้วย สกรระดับตำบลขึ่ง จัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับตำบลขึ่ง มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ สองทับหกเจ็ด ในระดับม.ต้น จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ม.ปลาย จำนวน ยี่สิบเก้า คน รวมนักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบ คน ในระหว่างภาคเรียนนักศึกษาของสกรระดับตำบลขึ่ง ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งทางที่สกรระดับอำเภอ และสกรระดับตำบลจัดอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเวียงสา โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ ด้านคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเวียงสา โครงการสนับสนุนเติมเต็มความรู้ผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็นเน็ต เป็นต้น ส่งผลให้นักศึกษาของสกรระดับตำบลขึ่ง สามารถเข้าร่วมแข่งขันวิชาการสารานุกรม ได้รางวัลชนะเลิศในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และนักศึกษาเข้าสอบ เอ็นเน็ต จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คนในระดับม.ต้น สี่ คน ม.ปลาย เจ็ด คน รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคระดับม.ต้น ยี่สิบเอ็ด คน ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับม.ปลาย ยี่สิบหก คน คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ รวมนักศึกษาของสกรระดับตำบลขึ่ง ที่เข้าสอบปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่ สองทับหกเจ็ด รวม เก้าสิบสี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ และผลจากการร่วมกิจกรรมทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเพิ่มขึ้นจากเทอมที่ หนึ่งทับหกเจ็ด จากร้อยละ สี่สิบแปด เป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้า สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกลระดับตำบลขึง ได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการผูกผ้าและจับจีบผ้า การเพาะเห็ดขอนขาวในขอนไม้ ช่างไฟฟ้าเบื้องต้น ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลขึง ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดความรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ และเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ให้กับตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีของผู้สูงอายุ ร่วมกับสกลระดับตำบลกลางเวียง ณ โรงเรียนผู้สูงอายุบานชื่นวิทยาลัย ผู้เข้าร่วมอบรมนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเองและครอบครัว การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การบริหารจัดการขยะในชุมชน ณ บ้านงิ้วงาม ตำบลขึง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและพัฒนาตนเอง การจัดกระบวนการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร เกษตรผสมผสาน ร่วมกับ สกลระดับอำเภอเวียงสา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัว สาม การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกลระดับตำบลขึง จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลขึง เช่น กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของบ้านหนังสือชุมชน มีการหมุนเวียนหนังสือจากห้องสมุดไปสู่บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่รถโมบาย และการให้บริการอินเทอร์เน็ต ณ สกลระดับตำบล บริการให้แก่นักศึกษาและประชาชนใกล้เคียงให้มาใช้บริการ สกลระดับตำบลขึง ขอจบการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ